วันที่ 20 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2566 ความอาญาและคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร โจทก์ระหว่าง นางสาวิตรีวงศรีชาโจทก์ร่วมที่ 1 นายอนามัยวงศรีชาโจทก์ร่วมที่ 2 นายชัยอภพลหรือพลวิภาจำเลยที่ 1 นางสาวสมพรหรือแตนหลาโพจำเลยที่ 2 เรื่อง ความผิดต่อชีวิต ความผิดต่อเสรีภาพ ความผิดฐานทอดทิ้งเด็ก ความผิดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ข้าพเจ้านายยุทธนารังสีการซอง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้ตรวจสำนวนคดีนี้แล้ว ไม่เห็นพ้องกับคำพิพากษา ที่พิพากษาลงโทษจำเลยที่ 1 จึงทำความเห็นแย้งตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 11 1 รวมเข้าสำนวนไว้ ข้อ 4 ที่โจทก์และโจทก์ร่วมนำสืบผลการตรวจเส้นผมที่ค้นพบในรถยนต์กระบะของจำเลยที่ 1 และผู้ตรวจพิสูจน์ลงความเห็นว่า เส้นผมที่พบในรถจำเลยที่ 1 จำนวน 2 เส้น ถูกตัดพร้อมกันในครั้งเดียวกันและด้วยวัตถุมีคมชนิดเดียวกัน กับเศษเส้นผมของผู้ตายที่พบบริเวณพบศพนั้น เห็นว่าการเก็บเส้นผมที่ถูกตัดบริเวณที่พบศพผู้ตาย กระทำในวันรุ่งขึ้นหลังพบศพ โดยไม่มีชาวบ้านร่วมรู้เห็นในการเก็บหลักฐาน ส่วนการตรวจค้นรถจำเลยที่ 1 กระทำเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2563 หลังเกิดเหตุนานถึง 1 เดือน ระหว่างนั้นอาจมีบุคคลอื่นเข้ามาในรถของจ้าเลยที่ 1 ก็เป็นได้ ทั้งมีข้อน่าคิดว่า หากจำเลยที่ 1 เกี่ยวข้องในการพาผู้ตายไปก็น่าจะทำความสะอาดรถ เพื่อทำลายหลักฐาน แต่จากคำให้การของจำเลยที่ 1 ปรากฏว่านับแต่เกิดเหตุจนถึงวันตรวจค้น รถจำเลยที่ 1 ยังไม่เคยล้างรถแต่อย่างใด นอกจากนี้ที่พันตำรวจเอกเผด็จงามละม่อมหัวหน้าชุดสืบสวนเบิกความว่าแพทย์ผู้ชันสูตรพลิกศพไม่ได้ตัดเส้นผมผู้ตาย แต่กลับได้ความจากแพทย์ผู้ชันสูตรพลิกศพเบิกความว่าได้ตัดและดึงเส้นผมของผู้ตายออก ในขณะชันสูตรพลิกศพมอบให้พนักงานสอบสวนตามที่ร้องขอพยานหลักฐานชิ้นนี้จึงยังมีข้อสงสัยตามสมควร ข้อ 5 ตามข้อเท็จจริงในรายงานการสืบสวนที่ระบุว่า จำเลยที่หนึ่งพลั้งมือทำร้ายผู้ตายจนหมดสติหรือเกิดเหตุการณ์อื่นที่ไม่สามารถพาผู้ตายไปส่งพระด้วยกัน จึงนำผู้ตายไปซุกซ่อนก่อน เดินทางไปส่งพระที่ต่างอำเภอ แล้วย้อนกลับมานำผู้ตายไปทิ้งไว้บนภูเขาเหล็กไฟ หากเป็นไปตามข้อสันนิษฐานดังกล่าว จำเลยที่หนึ่งย่อมต้องสัมผัสผู้ตายโดยการอุ้มเป็นเวลานาน แต่จากการตรวจพิสูจน์กางเกงรองเท้าแตะของเด็กเล่นกลับไม่พบเส้นผมหรือ DNA ของจำเลยที่หนึ่ง ทั้งการตรวจเสื้อผ้าของจำเลยที่หนึ่งที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ ก็ไม่พบเส้นผมหรือ DNA ของผู้ตาย จุดที่นายวัชรินทร์เบิกความว่าได้ยินเสียงตอกไม้ หรือ จุดที่อ้างว่าสุนัขได้กลิ่นผู้ตาย ก็ไม่ปรากฏว่าได้มีการตรวจพบพยานหลักฐานใด ที่เกี่ยวโยงถึงจำเลยที่หนึ่งแต่อย่างใด